ผมได้ข่าวจาก คนในพรรคกล้าธรรมบางคนเนี่ยเขาบอกว่า คุณธรรมนัสเนี่ย แกคิดการใหญ่ว่าสมัยหน้าแกจะเป็นนายกแล้ว แกไม่เอาแล้วตอนนี้แกเป็นรองนายกแล้วแกประหยัดสมัยหน้าเนี่ยแกอยากจะเป็นนายกแล้วทำครับเมื่อเช้าเนี่ยผมคุยกับดร.ธนกิจ นะครับก็อยู่พรรคกล้าธรรมเพื่อนผมก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะครับจารย์เด ระหว่างธรรมนัสกับอนุทินนัดหนูเป็นเพื่อนกันแต่บางครั้ง ผลประโยชน์ทางการเมืองผลประโยชน์ของพรรคผลประโยชน์ของประเทศชาติกับความเป็นเพื่อน มันจะไปกันได้หรือนะครับเพื่อนก็เพื่อนผลประโยชน์ก็ผลประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกอะไรผลประโยชน์ของประชาชน ผลประโยชน์ของพรรคและผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับมันก็ต้องไปแนวนั้นนะ และอีกปัจจัยหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยไม่อยากจะเอากล้าทำเพราะเจาะฐานบ้านใหญ่ในหลายพื้นที่ เช่นสุพรรณบุรีนครศรีธรรมราชพัทลุงสุราษฎร์ธานีทำให้เกิดความไม่พอใจหากปล่อยกล้าทำเติบโต อาจส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับเพราะผมได้ข่าวจาก คนในพรรคกล้าทำบางคนเขาบอกว่า คุณธรรมนัสเนี่ย แกคิดการใหญ่ว่าสมัยหน้าแกจะเป็นนายกแล้ว แกไม่เอาแล้วตอนนี้แกเป็นรองนายกแล้วแกประหยัดสมัยหน้าเนี่ยแกอยากจะเป็นนายกแล้วธรรมนัส นะครับเพราะฉะนั้นก็นะพรรคภูมิใจไทยก็เลยต้องคิดนะครับนี่รายงานการวิเคราะห์จากคุณสรยุทธ์นะไม่ใช่ผม นะครับเดี๋ยวก็ผมว่าเอ้ยเดชามเก่งเหลือเกินไม่ใช่นะครับ ผมก็สรุปให้ฟังนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับความคืบหน้าในการวางตัวรัฐมนตรีสำหรับโควต้าภูมิใจไทยนะครับ นะจะมีทั้งหมด19ที่นั่ง ซึ่ง4เก้าอี้ที่ชัดเจนคือรัฐมนตรีคนนอก เดิมอาทินายบวรศักดิ์ นะครับรองนายกฝ่ายกฎหมายนายศรีศักดิ์ รัฐมนตรีต่างประเทศนางสุภจี รัฐมนตรีพาณิชย์เอกนิติรองนายกและคลังอันนี้ก็ต้องตามนี้เพราะว่าหาเสียงไว้แล้วจะเฉดหัวหรือขับไล่ออกไปก็ไม่ได้ หมุนแล้วครับมีตรงไหนหมุนบอกนะครับหมุนอยู่แล้วล่ะ อ๋อ นะครับหมุนแล้วครับเดี๋ยวดูสักครู่นะครับ ถ้าหมุนก็ไม่รู้ทำไงนะครับ หมุนก็ไม่ต้องดูครับทางหรือว่าจะปิดไป ทาง YouTube มันหมุนใช่ไหม ถ้าหมุนจะได้ปิดเลยนะครับ YouTube นะหมุนไหมครับ มันสัญญาณไม่ดีบอกเมื่อเช้านี่ล่มทั่วโลกเลยทักทายนะครับทาง YouTube ครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับแล้วก็4เก้าอี้ก็คือคนนอก นะครับ15เก้าอี้ที่ภูมิใจไทยจะต้องเฉลี่ยให้กับบรรดาบ้านใหญ่นะครับ ก็ประกอบไปด้วยครับอนุทินนั่งนายก และก็รัฐมนตรีมหาดไทยพิพัฒน์ นะครับนี่นายทุนพรรคเลยคมนาคมพิพัฒน์นี่นายทุนพรรคเนี่ย รวยมากครับเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับ พาราดอนรัฐมนตรีสำนักนายกชัยชนก รัฐมนตรีดีอีที่เดิมซาบินาวัฒนธรรมสุชาติ มีรายชื่อติดโผรัฐมนตรีแต่จะไม่ได้นั่งแรงงานเนื่องจากภูมิใจไทยไม่ต้องการท้าทายประชาชน นะครับนะเข้าใจไหม แล้วก็นอกจากนี้จะมีสัดส่วนสส10 คนต่อ1รัฐมนตรี นะครับสำหรับเพื่อไทยน่าจะได้รัฐมนตรี อะไรบ้างอะ ประมาณ8 คน โดยจะได้โควต้ากระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมและกระทรวงแรงงาน นะครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยมีรายงานว่ามีความพยายามจะไม่ส่งนายยศนันท์มานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีเนื่องจากเก็บตัวไว้คราวหน้าเพราะกลัวเจ็บตัว นะครับนะครับนี่หลักๆประมาณนี้แหละครับรัฐมนตรีที่จะมานั่งต้องเป็นคนรุ่นใหม่ นะครับที่มีความรู้ความสามารถไม่เทาไม่เทานะเพราะนั้นใครเทาก็ นะครับมานั่งไม่ได้เขาไม่ให้นั่ง ส่วนใครเทานะเก็บไว้ในใจไม่ต้องไปพิมพ์นะว่าในคนนี้เป็นเทานะเดี๋ยวก็ต้องไปประกันตัวฮะนะครับนะเขาแจ้งความกันไกลนะเอาเป็นว่ารู้กันแล้วกัน และต้องการรีแบรนด์และเสริมภาพลักษณ์ของรัฐบาลอนุทิน2ไม่ให้ขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกภูมิใจไทยอย่างถล่มทลายนี่รายงานวิเคราะห์นะ จากคุณสรยุทธ์มานะ ก็ประมาณนี้แหละ เข้าใจนะจ๊ะ โควต้ารัฐมนตรีก็คือของภูมิใจไทย19นะครับ19 คน นะครับของ พรรคเพื่อไทยก็ได้ไม่กี่กระทรวงมั้ง นะครับนะไม่มีกระทรวงได้ไม่เท่าไหร่นะ ประมาณ8 คนรัฐมนตรีนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ดีใจนะครับจะได้รวยทันทีเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีก็รวยนะครับโอ้โหร่ำรวยกันเพราะว่าอะไรพอเป็นปุ๊บจะถูกหวยเลยเงินจะไหลมาเทมานะครับ รวยกันทุกคนนะฮะ ใจนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็มีเรื่องนายแอลเนี่ยแหละครับเดี๋ยวดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ดูความคืบหน้านะครับ นายแอลนะครับ ยอมมอบตัวแล้วครับ บุคคลอันตรายเข้ามอบตัวกับตำรวจที่บก.นะครับ ภูธรจังหวัดปทุมโดยมีบิ๊กแจ๊สอดีตนายตำรวจคนดังพาเข้ามอบตัว นะครับบิ๊กแจ๊สบอกไปพบญาติแล้ว นะครับ และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บพยานหลักฐานในคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่กู้ภัย นะครับพยายามฆ่าก็โทษจำคุกตลอดชีวิตก็ติดคุกกันตายหัวโตนะ ครับนะพยายามฆ่าคือมีเจตนาฆ่า นะพยายามฆ่าแล้วยังไม่สำเร็จเขาเรียกว่าพยายามฆ่า นะมันไม่สำเร็จลงมือกระทำความผิดแล้วกระทำไปตลอดแล้วแต่มันไม่ตายนะครับเรียกว่าพยายามฆ่าก็โทษสูงสุดก็จำคุกตลอดชีวิต นะครับโทษพวกนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงจ่ายเงินจ่ายทองก็ไม่จบฮะเพราะฉะนั้นใครอย่าไปพยายามฆ่าเขา นะ นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องบุคคลอันตรายนะครับ คือเดี๋ยวนี้นะครับผมขออนุญาตพูดเป็นการทั่วไปคนติดยาก็เยอะ นะครับเสพยาแล้วคลั่งก็เยอะติดการพนัน นะครับเป็นหนี้เป็นสินอะไรเยอะ นะและไอ้พวกยาเสพติดนี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัว นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็นะอารมณ์ฉุนเฉียวนะฮะเพราะอะไรสมองติดยานะครับปัญหายาเสพติดนี่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเรา เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลแก้ได้ก็จะดีนะครับก็เป็นที่มาของหลายโรคเยาวชนก็ไม่เรียนหนังสือไม่ทำมาหากิน นะครับอันนี้คือปัญหาใหญ่เรื่องยาเสพติด นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ก็โชคดีนะครับ ที่มอบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะอยู่ไปเดี๋ยวก็ไปฆ่าเด็กฆ่าอะไรจังหวัดปทุมธานีตั้งโรงเรียนตั้งเท่าไหร่20โรงเรียนนั่นไง ต้องประกาศปิด เพราะอะไรส่งลูกหลานไปเรียนไม่รู้โดนฆ่าโดนยิงยังไงมันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตราย นะครับอันนี้คือเรื่องใหญ่ปัญหาสังคมนะครับฝาก ท่านนายกนะดูแลนะครับเรื่องยาเสพติดนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ ใหญ่มากเลยนะครับแก้ต้องรีบแก้นะเพราะว่าถ้าคนในประเทศเราติดยานะครับโดยเฉพาะพวกเยาวชนนี่ลำบากนะฮะ นะครับ บอกฟ้อง288 289อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าแต่ดูแล้วเนี่ย ก็เป็น288นะฮะดูจากดาว8แฉกเนี่ยนะครับเขาก็มีภาพนะจับได้มีพร้อมปืนลูกกระสุน โอ้น่ากลัวน่ากลัวนะฮะ นะเป็นคนใจร้อนเป็นคนโมโหร้ายนะครับมีอาวุธนะครับ น่ากลัวสร้างความ ตระหนกตกใจนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะฮะโชคดีที่จับได้ นะครับใครมีอะไรที่อยากจะถามเรื่องนี้ก็ถามได้นะฮะ นะครับอันตรายนะครับพี่น้องครับ แชร์แล้วคุณทองคำกราบขอบพระคุณครับช่วยกันแชร์นะฮะแชร์เปิดการมองเห็นคุณเฮียงขอบคุณครับ นะครับ บางคนหยุดเล่นยาแต่ความคิดของมันจะเพี้ยนเพี้ยน นะครับอันนี้จริงๆครับนะจริงๆฮะผ่านไป10 ปีบัตรเครดิตอะไรต่างๆหมดอายุความแล้วเครดิตบูโรเอาออกได้ไหม อันนี้ก็ต้องทำเรื่องไปที่เครดิตบูโรนะครับ ว่าเขาจะว่ายังไงนะโดยทั่วไปเขาเก็บไว้3 ปีนะ ทำไมบัตรประชาชนไม่ทำบาร์โค้ด อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะต้องถามกระทรวงมหาดไทย ได้นายกหรือยังครับอยากได้แล้วนายกเรามีอยู่แล้วไงอนุทินนี่ไง เขาก็เป็นนายกอยู่ ไม่ว่าการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะ นะครับหรือว่าการ เลือกตั้งจะเป็นไปโดยชอบเขาก็เป็นนายกอยู่ นะครับไม่ว่าจะเลื่อนอะไรต่างๆเลือกตั้งใหม่อนุทินก็เป็นนายก ธรรมนัสก็เป็นรองนายกสบายนะครับรับเงินเดือนเดือนละแสนกว่าสบาย นะครับสถานการณ์การเมืองช่วงนี้ครับอยากฟังเดี๋ยวแน่นอนครับ เรื่องต่อมานะครับจากดาวแปดแฉกเขาบอกของปลอมอันตรายต่อจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง นะครับนะทลายโกดังผ้าอนามัยอุ้ย นะครับไม่มีเลขจดแจ้งอย. 6 ยี่ห้อ ยึดและอายัดของกลางรวมกว่า 1.2 ล้านชิ้นมูลค่า 20 ล้านอุ้ยน่ากลัว นะครับขนาดผ้าอนามัยเนี่ยนะครับ ยังเป็นของปลอมนะครับเป็นอันตรายต่อ นะครับ นะครับ อวัยวะเพศของผู้หญิงน่ากลัวนะครับเนี่ย โอ้ประเทศเราเนี่ยไม่มีของจริงนะอะไรอะไรก็ปลอมหมดของเก๊หมดนักการเมืองก็เก๊ น่ากลัวครับน่ากลัวสวัสดีครับท่านทนายชัยยาครับนะครับ นะครับอันนี้ก็เรื่องราววันนี้ก็เรื่องใหญ่นะครับนี่นะฮะ มีอะไรบ้างครับ นี่อะไรครับเรื่องบัญชีม้าครับ แกะรอยจากแม่ฮ่องสอนมาถึงกาญจนบุรีผู้ลักบัญชีม้าสร้างความเสียหาย4 ล้านบาท พาแคมป์คนงานที่ห้วยกระเจ้านะครับ โอ้จากแม่ฮ่องสอนมาจังหวัดกาญตำรวจรวบชายวัย25หญิง17นะ2คนผัวเมียครับ นะครับเนี่ยนะครับทำบัญชีม้าน่ากลัวนะครับอย่าไปยุ่งนะ เดี๋ยวนี้เงินทองมันหายากไม่รู้จะทำมาหากินอะไรก็ทำชั่ว ทำชั่วมันได้เงินเร็วแต่สุดท้ายก็ติดคุกเร็ว นะ